และนี่ก็คือ Penguinelli Cactussini มันคือแพนกวินสุดแปลกที่มีหัวเป็นแพนกวิน มีตัวเป็นกระบองเพชร มีกล้าม ใส่รองเท้า ใส่หมวกคาวบอย และมันก็ได้บุกถล่มเมืองล้างแค้นให้กับแก๊งของมันไล่จับผู้คนกินเป็นอาหาร แล้วพี่เจฟลีจะถูกมันจับกินหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย
ตื่นแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนเอ่ยทำไมมันดูแคบขนาดนี้ เอ๊ะทำไมมีที่นั่งเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ดูคุ้นๆ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันคือสถานีรถไฟนี่นาโอ้ยพี่เจฟเลยมานอนอยู่ในสถานีรถไฟโอ้อะไรวะเนี่ย มานอนที่นี่ได้ไงเอ่ย หิวจังเลยเอ๊ะเอ้ยนี่ไงตู้ขนมครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาไม่ได้เอายังไงวะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยไม่ได้ครับพี่เจฟลีไม่มีเงินโอ้โหจะต้องใช้เงินหยอดเหรียญนะครับหิวจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตู้น้ำอัดลมนะครับก็ไม่สามารถเปิดได้ หิวมากๆเลยนะครับโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอออกจากสถานีรถไฟเลยละกันนะครับทุกคนพี่เจฟลีมานอนที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย หิวก็หิวไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ไปไหนอ๋อนี่ไงครับรถไฟ แต่ว่ารถไฟตอนนี้โอ้โหจอดนิ่งๆแล้วนะครับไม่ได้ไปไหน แล้วที่นี่คือที่ไหนเอ่ย เอ๊ะโอ้โหที่นี่น่าจะเป็นเมืองนะครับมีแต่บ้านแล้วก็ตึกเพียบเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีแมคโดนัลล์นี่นะเออหิวจังเลยแมคโดนัลล์เอ้ยอะไรวะเนี่ยเพียบเลยนะครับ
เฮ้ยพวกเรานี่เจอแล้วเจอแล้วไอ้พวกแพนกวินพวกนี้มันคือแพนกวินปีศาจพวกเราจะกลายมาเลย
เอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตำรวจมายิงแพนกวิน
ฮ่าฮ่านี่แน่ไอ้เจ้าแพนกวินปีศาจพวกแกจะต้องตาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆตำรวจก็ยิงแพนกวินครับ
คนนี่แหละพวกเรายิงมันยิงมันนี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตำรวจตำรวจยิงแพนกวินครับทุกคน
ฮ่านี่มันยิงหนึ่งตัวตรงนี้เราช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมต้องยิงแพนกวินด้วยครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นไงเรียบร้อยพวกเรามาเก็บศพมันได้เลยมันคือปีศาจแพนกวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไมต้องยิงพวกมันด้วยเหรอครับเนี่ย
พวกมันคือปีศาจไงล่ะมันมากินผู้คนในเมืองของพวกเราตอนนี้ผู้คนในเมืองของพวกเราหายไปจนหมดแล้วเฮ้ยพวกเราไปเก็บศพมันได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไอ้เจ้าแพนกวินสุดน่าโง่
เอ้ยเดี๋ยวนะใช่ไหมเอ่ยจริงด้วยครับทุกคน พวกมันคือแพนกวินนะครับเอ๊ะมันเป็นปีศาจตรงไหนเนี่ยโอ้ยมันไม่รอดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เจฟลีหิวนะครับขอมากินแมคโดนัลด์หน่อยละกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้ก็มีเหมือนกันนี่นาตรงนี้ก็มีเหมือนกันโอ้ยมันนอนตายอยู่ในแมคโดนัลด์ด้วยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยน้อยแน่ลูกน้องของฉันตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยบังอาจมาทำลูกน้องของฉันตายจนหมดเลยเฮ้ยน้อยแน่บังอาจมากไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ใช่ไหมแกเป็นคนทำลูกน้องของฉันตายเฮ้ยพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแกพวกแกจงเป็นอาหารของฉันซะฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะพวกเราเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันคือแพนกวินอะไรวะเนี่ยตัวมันใหญ่มากๆเลยตัวมันมีสีเขียวแล้วก็มีหนามเต็มตัวพวกเราจะกลายเป็นอะไรไปไม่ใช่แพนกวินธรรมดาแล้วยิงมันฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกบังอาจมาทำลูกน้องของฉันตายพวกแกจะต้องเป็นอาหารของฉันซะพวกเรา
ยิงมันมันคือแพนกวินปีศาจหัวหน้าของมันแน่เลยตัวอย่างใหญ่ยิงมัน
ฮ่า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  นี่แน่มาดินี่แน่ ใครใครมายิงลูกน้องของฉันพวกแกใช่ไหมจงมาเป็นอาหารของฉันซะ
ไม่นะมาแล้ว
นี่แน่มา ยิงมาแล้วพวกเราขอกำลังเสริมด่วนขอกำลังเสริมเดือนตอนนี้มีปีศาจแพนกวินนะครับผมมันกำลังจะมากินพวกเราเออเออเออฉันโมโหถึงขั้นสุดแล้วตอนนี้พวกแกจงมาเป็นอาหารของฉันซะพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแก มาดิ นี่แหละมา เออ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 อยู่ไหนเออเอออยู่ไหนมาดิสิมาดิสิแกใช่ไหมยิงลงของฉันแกใช่มานี่แหละมา ช่วยด้วยฉันยังไม่อยากตายอย่าอย่ากินฉันมานี่แน่ฮ่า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  เป็นไงล่ะบังอาจมาทำลูกน้องของฉัน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ มันคือเจ้า อะไรวะเนี่ยมันแพนกวินนี่นะมันมีหัวเป็นแพนกวินมีตัวเป็นกระบองเพชรแถมมีกล้ามด้วยนะครับใส่หมวกแล้วก็ใส่รองเท้านี่มันคือปีศาจแพนกวิน italian brainrot นี่นะ
เอ๊ะเสียงอะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออรีบเข้าไปซ่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวปิดประตูปิดประตูเออซ่อนแอบดีก่อนนะครับทุกคนเอ้ยมันหวานมาแล้วมันน่าจะมาแก้แค้นให้ลูกน้องของมันแน่เลย
ทำไมฉันได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเอ๊ะเสียงใครวะเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ฉันไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ไปดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ฉันได้ล้างแค้นให้กับลูกน้องของฉันเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะเสียงดูเหมือนเงียบๆแล้วนะครับขอไปดูหน่อยละกันเอ้ยเดี๋ยวยังมีเสียงอยู่นะครับอยู่ไหนวะเนี่ย แต่ว่ามันไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจฟลีขอหนีออกจากที่หน่อยแล้วกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ยมาอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ไหนไม่อยู่นะครับตรงนี้แต่ว่าตำรวจไม่มีใครรอดเลยเออเดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้มีรถ มีปืนแล้วก็มีโดรนด้วยนะครับทุกคนเอ๊ะโอเคครับเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเก็บปืนก่อนเลยละกันนะครับงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอบินโดรนเลยละกันนะครับขอเช็คหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะ มันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย มีสองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับพี่เจฟลีขอสุ่มไปฝั่งนี้ละกันนะครับโอ้โอ้เดี๋ยวชน ตำรวจคือไม่มีใครรอดเลยนะครับ ว่าแต่มันไปทางไหนวะเนี่ย มีสองทางทางนี้แล้วก็ทางนี้นะครับเออเดี๋ยวเจอแล้วครับทุกคนมันว่าอยู่ตรงนี้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันไปตามล่ามนุษย์ดีกว่าเออเออไปตาม
เอ้ยเดี๋ยวมันไปฝั่งนู้นครับทุกคนมันไปฝั่งนู้นแล้วโอเคครับทุกคนมันไปฝั่งนู้นแล้วนะครับโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอไปอีกฝั่งแล้วกันนะครับทุกคนเราไปกันครับรีบหนีออกจากเมืองแห่งนี้กันไปเลย
เราได้รับแจ้งมาว่ามีเพนกวินกลายพันธุ์มาบุกเมืองของพวกเราเจอมาแล้วมันอยู่ตรงนี้เลยจริงด้วยมันเป็นเพนกวินที่กลายพันธุ์สุดแปลกมากๆเลยมันมีกาบแล้วก็มีตัวสีเขียวเหมือนกับกระบองเพชรด้วยพวกเราเตรียมพร้อม ตรงนี้มีมนุษย์เพียบเลยฮ่าฮ่าพอดีเลยแหละฉันกำลังหิวฉันยังไม่อิ่มงั้นฉันขอกินพวกแกเลยละกันไอ้พวกมนุษย์พวกแกจงเป็นอาหารของฉันซะ พวกแกมาทำลูกน้องของฉันตายจนหมดเลยพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแกนี่แน่ฮ่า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 
พวกเรายิงมันแล้วยิงมันอย่าให้มันเข้ามาถึงตัวได้ไม่งั้นพวกเราไม่รอดแน่
นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยไหนใครใครมันทำเรื่องฉันเนี่ยไป นี่แน่ นี่ฉันจะทุบไปหมดเลยแล้วฉันก็จะจับพวกแกกินทีเดียวพวกแกจงเป็นอาหารของฉันเออเออฉันไม่ยอมฉันจะเอาคืนให้กับลูกน้องของฉันไหนใครใครมายิงฉันมันมาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมยิงได้ นี่แน่ก็มาเส ไม่ไม่นะครับหัวหน้ามันมาฝั่งนี้นะมานี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าไปไงล่ะยิงเออเออเออบังอาจมากนะ มาทำลูกน้องของฉันฉันไม่ยอมนี่แน่เป็นไงล่ะฮ่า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  ขอกินพวกแกเลยละกัน
พี่เจฟลีมาโผล่ที่ไหนเอ่ยเอ๊ะตรงนี้เป็นหมู่บ้านนี่นาส่วนตรงนี้
ยิงมาพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้เป็นการยิงกันอีกแล้วครับทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ๊ะ
ยิงมายิงให้หมดเลยพวกเรามันคือปีศาจพวกนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจฟลีมันจะถูกยิงแล้วทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่เฮ้ยพวกแกจะต้องตายยิงให้หมดพวกเราเก็บให้หมดพวกมันคือปีศาจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่มันก็คือเจ้าโอ้ตัวใหญ่นี่นะ
เนี่ยตัวนี้พวกเราอยู่นี่
เออเดี๋ยวมันยิงพี่เจฟไปวะเนี่ยนะจริงจริงจริงโอ้ยพี่เจฟนี่โดนส้มโจมตีนี่นะยิง
หายิงมันให้หมดพวกเราเก็บไว้พวกมันคือปีศาจ
นี่นะจริงโอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่นะยิงยิงระวังด้วยพวกเราปีศาจปีศาจเพียบเลย
เอ้ยไม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงพี่เจฟลีไปเลยทุกคนตอนนี้พี่เจฟลีจะอยู่ก็ถูกพวกทหารยิงนะครับเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่พวกทหารน่าจะเป็นพวกโจรแน่เลย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วพอยิงยิงยิงนี่นะ
จริงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพียบเลยนะครับทุกคน
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเอ่ยเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนยิงมันอยู่นี่เรายิงมัน
นี่แหละจริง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 เออนี่โดน ยิงจริงนี่นะ
เออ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 บาย
เรียบร้อย
ยังยังจะยังไม่ตายแกทำเพื่อฉันแกต้องตาย
นะจริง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 นี่นะเป็นไง เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่พวกทหารนี่นะมันคือพวกโจรโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนี้เจ้าอู่ตู้เย็นก็ไม่รอดเหมือนกันโอ้โหปืนของพวกมันแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ตรงนี้มีซากศพของเจ้าตาตาตาซาฮูราด้วยนะครับ แล้วฝั่งนู้นนี่มันคือเจ้าคาปิบาร่ามะพร้าวนี่นะโอ้อะไรวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี่คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่คือโดรนนี่นา มีโดรนด้วยนะครับทุกคนโอ้โหโดรนใหญ่มากๆแถมติดอาวุธด้วยโอเคครับทุกคนงานพี่เจฟลีขอบินโดรนสำรวจหาทางออกจากเมืองแห่งนี้หน่อยละกันนะครับ โอเคครับบินโดรนเลยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนพี่เจฟลีนี่เสียอะไรบางอย่างเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมโดนไปแบบนี้วะเนี่ยโอ้ยโดรนน่าจะโดนระเบิดด้วยนะครับทุกคน มันน่าจะ error นิดนึงนะครับโอเคไปกันครับทุกคน หาทางออกจากเมืองแห่งนี้กันครับทุกคน เอ๊ะตัวนี้มีถนนนะครับแล้วก็ไปฝั่งนี้เอ๊ะเดี๋ยวฝั่งนี้อะไรวะเนี่ยขวางถนนอยู่เออเดี๋ยวเจอแล้วครับทุกคนมันวัดอยู่ตรงนี้เลย
ฮ่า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  ฉันเจอพวกคนอีกแล้วเฮ้ยพวกเรามันตัวอะไรมาเนี่ยมันคือแพนกวินนี่นาแต่ทำไมตัวของมันแบบนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เอ้ยเจอแล้วครับทุกคนได้จริงโอ้โหได้จริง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 
ฮ่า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 พวกแกจงเป็นอาหารฉันนี่แน่ เออมาเป็นอาหารฉันซะ
ได้จริงโอ้โหเดี๋ยวยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ยใครใครมายิงฉันวะเนี่ย
เออเดี๋ยวตรงนู้นนะครับเหมือนว่ามันกำลังจับผู้คนกินเลยโอ้ยยังไงดีครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีขอไปซุ่มโจมตีมันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรถอยู่ไหนเอ่ยโอเคครับพี่เจฟลีจะขอจอดรถไปตรงนี้แล้วไปขอช่วยผู้คนหน่อยละกัน ขอซุ่มโจมตีมันหน่อยละกันนะครับทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเอ่ยเอ้ยติดติดติด ยังอยู่ไหมเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มันหายไปไหนนี่มันไม่ใช่นี่นะ เดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปืนลั่นปืนลั่นโอ้ย
เอ๊ะใครใครใครวะเนี่ยใครมายิงปืน
ไม่นะมันไม่ใช่ครับทุกคนมันคือลิดแก๊งเมลอนนี่นะ
ตรงนี้มีมาด้วย
โอ้ย
เจอแล้วเจอแล้วพวกเราเจอด้วยตรงนี้
โอ้ยไปเดี๋ยวจริงจริงโอ้ยเดี๋ยวจริงจริงเออเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วจริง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 นี่นะ
เออ
หน่อยเนี่ยแกแกเป็นใครแกมาถามเพื่อนของฉันทำไมเออมาดิพวกเราไปเกมมันเลย
โอ้ยเพียบเลยนะครับมีแต่หลิดเกมแล้วมาแล้วไปได้จริงโอ้ยมาแล้วจริงจริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่ได้จริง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 เดี๋ยวจริง
แกต้องตาย
นี่ไหนจริงโอ้ยเพียบเลยนะครับทุกคนเจ้าแตงโมปีศาจนี่นะ
เออเออน้อยเนี่ยแกบังอาจมาตามเพื่อนของฉันฉันจะไปกินแก
นี่เนี่ยเอาไปกินโอ้โหเดี๋ยวเออมาแล้วไปมาแล้วจริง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 เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ตรงนี้ชาวบ้านไม่มีใครรอดเลยแล้วก็มีรถของชาวบ้านครับทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีไม่มีรถใช้ขอใช้รถคันนี้แล้วกันนะครับทุกคนขับได้ไหมอ่าสามารถขับได้เลยครับทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนระเบิดเดี๋ยวโดนระเบิดโอเคครับทุกคนไปกันครับรีบเดี๋ยวจากเมืองแห่งนี้กันไปกัน แล้วทางนี้ไปทางไหนเอ่ยเอ๊ะที่นี่คือที่ไหนเอ่ย งั้นพี่เจฟลีขอตามตัวไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อว่าเป็นทางของเออเดี๋ยวรถพี่เจฟลียางรั่วโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยยางมารั่วอะไรตรงนี้โอ้ยเออเดี๋ยวมีสองทางนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะตรงนี้ก็มีบ้านคนนะ
อ่าฉันเจอแล้วฉันได้กินมันอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเจอเลยครับทุกคนใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยใช่ไหม
เหมือนฉันจะเจอเจ้ามนุษย์แล้ว
ใช่ไหมเอ่ยเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวใช่ครับทุกคนอยู่ตรงนี้เจอมาแล้ว
มาดิฉันจะล้างแค้น ล้างแค้นกับเพื่อนของฉัน
นี่นะจริงโอ้ยมันมาแล้วนะจริง
มาดิ
เอ้ยวิ่งจริงด้วยโอ้ย
มาดิแกต้องตาย
เนี่ยจริงเอ้ยวิ่งวิ่งเดี๋ยวรถพี่เลยรถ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 
มาดิแกต้องตาย
โอ้ยอยู่ตรงนี้เลยนะจริงไปรถพี่เจฟเลยติด เนี่ยจริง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 โอ้ยยิงไม่เข้าทุกคนเดี๋ยวลูกปืนเอ้ยไปลูกปืนบอดโอ้เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเป็นปืนธรรมดานะครับอ่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนี้มีเครื่องบินแล้วก็มีระเบิดนี่นะ โอเคครับทุกคนมีเครื่องบินด้วยงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีลองทดสอบระเบิดด้วยนะครับทุกคนเอาระเบิดไปใส่มันหน่อยแล้วกันนะครับว่าระเบิดนี้สามารถจัดการมันได้ไหมเอ่ย
เอ้ยเอ้ย เอาระเบิดไปกินหน่อยแล้วกันมาดิมาดิเออฉันจะเกแก
เอาระเบิดไปกินนี่นะเตรียมพร้อมอยู่ไหนวะเนี่ยระเบิดโอเคเตรียมพร้อมยิงนี่นะ
เฮ้ยมาดิเออฉันจะล้างแค้นมา
โอ้โหระเบิดโคตรแรงไปเลยไป โอ้ยกระเด็นมาถึงตรงนี้เลย อยู่ไหน มันรอดไปเอ่ย มันรอดไปเอ่ย อยู่ไหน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  เอ๊ะ ขอไปดูหน่อยละกันนะครับโอ้ยระเบิดโคตรแรงทีเดียวจะมีเสียงอยู่
เออมันระเบิดบ้าอะไรวะเนี่ยเออระเบิดบ้าอะไรเออ
โอ้ยมันยังอยู่ครับทุกคนโอ้ยไม่ไหวแล้วจริงโอ้ยยิงไม่เข้าเลยเออเนี่ยมันกระโดดฟังฝั่งนี้แล้ว
มาดิแกจะต้องตาย
ไปไปกันวิ่ง
มาดิ มาดิ
เออเออโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินเครื่องบินขับได้ไหมเครื่องบินเครื่องบินโอเคเครื่องบินสามารถขับได้ด้วยครับทุกคนเราจะหนีออกจากเมืองแห่งนี้กันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอ๊ะมันอยู่ไหนเอ่ย เอ้ยมันอยู่มันมันมันอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าจะรีบไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพี่จะได้ตีแล้วทุกคนบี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 เอ้ยหมุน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 ไปกัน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 
เออเออมาดิมาดิฉันจะกิน
เอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ โอ้ยเครื่องบินระเบิดพี่เจฟรีไม่รอด
ฮ่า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 